นั่นขยะคุณหรือเปล่า
แกเป็นคนดีนักเหรอ ถ้าดีอ่ะก็ไปเก็บสิ ไม่อยากเสวนากับพวกคนจน
ใครได้คุณไปเป็นเมียเนี่ย ก็คงจะซวยไปตลอดชีวิตเลย
แม่วัดเนี้ยมูและปังจริงๆไหมแม่
อุ้ยปังแน่นอน เชื่อแม่สิ
แม่ถ้าฉันผ่านโปรเจกต์นี้นะเราสองคนเนี่ยสบายกันทั้งชาติเลยแม่
อืมลูกแม่เก่งยังไงก็ผ่าน ขอให้ผ่านนะลูก ชีวิตเราจะได้สบายสักที
อุ้ยสาธุแม่ ถ้าแม่อยากจะได้อะไรนะฉันจะซื้อให้แม่ทุกอย่างเลย
ได้อยู่แล้วลูกแม่เก่ง
ครับ ถ้าเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเราเนี่ย ผมว่าผมขอลองเช็ครอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งไปนะ ครับ ได้ครับ เชิญครับ ยังไงเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาช่วย
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ ผมผิดเอง ยังไงเดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระกับครอบครัว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดตอนนั้นก็ได้ครับ
ขอโทษนะคะบอส
เอาชุดนี้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวว่าเข้าไปวันนี้เลยนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คุณ คุณครับ
นี่แกเป็นใครอ่ะ มาแตะตัวฉันทำไม
นั่นขยะคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง ผมเพิ่งเห็นคุณทิ้งเมื่อกี้ คุณ คนเราเนี่ยก็ช่วย
อ๋อใช่ของฉันเองทำไมฉันเป็นคนทิ้ง ทำไมแกเป็นคนดีนักเหรอถ้าดีอ่ะก็ไปเก็บสิ แต่ดูจากสภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นคนจรจัดนะ ไม่อยากเสวนากับพวกคนจน
นี่คุณยังไปไหนไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
คุณเป็นคนทิ้ง คุณก็ไปเก็บสิครับ
กูไม่เก็บ ไม่ต้องมาบอกกู มึงอยากเก็บมึงก็ไปเก็บสิ ทำไม อ๋อหรือว่าอยากจะได้เงินเหรออยากได้ค่าจ้างเหรอเอาไหมเดี๋ยวกูให้
แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของผม
ไอ้กระจอกเอ้ย ฉันไม่เก็บอ่ะอยากเก็บก็ไปเก็บดิ อย่ามาเสลอฉันนะเว้ย
ผมไม่อยากจะเถียงกับคุณละ เสียงดังโวยวายไม่อายคนอื่นเขาเลย ใครได้คุณไปเป็นเมียเนี่ย ก็คงจะซวยไปตลอดชีวิต
โอ้ยไอ้เหี้ยไปเลยไป สวยชะมัดเลยเจอพวกคนจร
เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ สวัสดี
นี่คุณ คุณครับ นั่นขยะคุณหรือเปล่า
มึงอยากเก็บมึงก็ไปเก็บสิอ๋อหรือว่าอยากจะได้เงินเหรอไม่อยากเสวนากับพวกคนจน
ผมว่าเราไม่ต้องเสียเวลามาคุยกับคนจนๆแบบผมหรอกนะครับ
คุณคุณป๊อปคะ มาขอโทษนะคะ เรื่อง เมื่อตอนกลางวันนะคะ วาไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณป๊อปลองดู
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่คิดจะถือสากับคนไม่มีการศึกษาหรอกครับ
คุณคุณป๊อป
เชิญเลยครับ เชิญคุณวากลับไปนะครับ